ชีวิตหมอลำค่ะพี่น้องสัญจร เดินหาที่อาบน้ำแล้วก็หาที่กินข้าว ไกลหลายพี่น้องเอ้ยฝนกระตก เจอปั๊มน้ำมันก็ขออาบค่ะพี่น้อง
ฉันอยู่หนาบอกให้เรื่องข่าวหนาประตูแล้วก็ติดเกียร์
<laughs> อาบเสร็จแล้วเราก็เดินทางกลับ โอ้พี่น้องเบิ่งหน้างานหน้างาน แม่น เอาของไปเก็บไว้รถก่อน
ไปขายลงไปลูกติ้น
พี่น้องเบิ่งดู <laughs>
ขายลงไป
ลูกศิษย์บ่ได้ขายจ้ะมื้อนี้ฝนตก <laughs> ตรงหน้างานจะเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้อง โอ้ย ฝนมาแต่ตกเศร้าค่ะ ต้มต้ม จะเป็นเต็นท์หมอลำ นี่ไงเขายังทำป้าเขาเจ้าคือมีบ้านป้ายบ้านบ้านหยังเถอะว่า นี่ก็คือเบื้องหลังนะคะ การทำงานของ นะแน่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 
อย่ามาประดับประดานะจ๊ะ
ไม่อยากคือถือปั่นว่าหนักแท้ นี่ค่ะพี่น้องมอง เจอยู่ผู้ใดมาหากัน ลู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 มาหมองนี้เลยเด้อจ้า เดี๋ยวเอาของไว้ก่อน โอ้ เราจะไปทำแผลก่อน อันนี้เป็นกาแฟ อันนี้ก็จะเป็นแผนกคอสตูมนะคะ พวกขนพวก กระบะ อันนี้ก็จะเป็นห่านพระค่ะ แผนก เฮ็ดห่านพระก็เฮ็ดไป เอาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งหน้างาน การเวทีมวย แต่ อันนี้เป็นลำโพงพี่น้องก็จะขึ้นลำโพง จะวางลำโพงค่ะ เวทีก็เปียก อู้ยสิตม ปานบุญบั้งไฟอะโลด เอาขึ้นแล้วมาจ้า ขอบคุณนะคะ รถบัสก็จอดไกลไกล แต่เขามาบ่ได้ค่ะพี่น้องเพราะว่าขี้ตมน้ำอาจจะค่า พุ่นน่ะ ติดโรงเรียนกำลังจะเป็นโรงเรียนค่ะเพิ่นบ่ให้หมอลำเข้าไปอาบหรือว่าใส่ห้องน้ำนำนะคะ สวัสดีค่ะ อาบน้ำไปน่ะ คือเก่าแท้
มันก็คือเก่าละ
<laughs> อันนี้เต้นหญิงหรือเต้นชาย
เอาเต้นหญิงค่ะ
<laughs> เอาเมื่อกี้คือว่าชาย หรือว่าได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่างค่ะ
อืมถ้าแดนชายขาดก็เต้นได้เนาะ
แล้วแต่เขาต้องการ
อืม
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
อุ้ย <laughs> ไป
แม่เช็คผมดูเลยแม่
ไป ได้ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
จ้าไป พี่น้อง เบิ่งดูเบิ่งดูมีหอดขีดตมมันบุญบั้งไฟค่ะ บุญบั้งไฟ มีให้ผู้ชายอาบน้ำพี่น้องนี่ละเอาดอเนี่ยนะถ้าผู้ชายมันก็อาบง่ายอยู่ แต่ว่าถ้าถ้ามีก๊อกน้ำค่ะแต่แต่ว่าผู้หญิงมันจะลำบาก ตรงที่ อ่า เราไม่มี ที่กั้นอาบ เดี๋ยวเบิ่งอาจารย์นักดนตรี เฮ้ยเฮ็ดหยังน่ะ
ครับครับ
กินกับหยัง
ปิ้งไก่กล้วยหงครับ
โอ้ยกินง่ายอยู่ง่ายพี่น้อง
ปิ้งไก่เบี้ยหง
เอากินสั้นแซ่บ มันก็มีถังเนาะมันก็มีห้องรับ เอ้า
โอ้
ใครเธอเอาอันของพี่ไปใส่
อันนี้หนักลงไปก่อนเนี่ยเป้าฉันหนัก
ชีวิตรถบัสค่ะพี่น้องมึงดู ก็จะนั่ง อันนี้จะเป็นที่ของแม่เนตรค่ะ แม่เนตรก็จะได้นอนเบาะหลังแล้วก็มีแอร์ แอร์ เย็นฉ่ำ คุณนะมึงดู อาบน้ำก่อนหมู่ <laughs> ไปหาอยู่โรงเรียนเขาปิดต่ำปะเนี่ย ข้างหน้าเพิ่นจะเอาเบาะออก แล้วพระเอกไผ่ก็จะอาบน้ำมาแล้วสิมานอนต่อโอ้ เหนื่อยพี่น้อง มาเลี้ยงพอกันเด้อค่ะ อายุไกลแม่กำลังใจในเด้อคณะอีสานนครศิลป์นะคะเจอกันมื้อแลงค่ะพี่น้องฝนบ่ตกค่ะมาเด้อมาเด้อมาม่วนนำกัน ขออนุญาตทาครีมก่อนนะคะ